สวัสดีครับพี่ชื่อฮิมนะครับรับหน้าที่สอนวิชาชีววิทยานะครับผมคอร์สติวเข้มเนื้อหาเข้าม สี่ โรงเรียนชั้นนำนะครับซึ่งพี่ก็จบมปลายนะครับมาจากเอ็มวิทและตอนนี้กำลัง ศึกษาเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ครับ ไปแล้ว
ในมุมมองพี่ฮิมเนี่ยวิชาชีวะจำเป็นแค่ไหนต่อการสอบเข้าม สี่ ครับ
ในมุมมองพี่นะวิชาชีวะเป็นวิชาที่ ง่ายต่อการเก็บคะแนนเทียบกับวิชาฟิสิกส์เคมีหรือวิทยาภาพต่างๆเป็นวิชาที่ถ้าน้องใช้ความพยายามนิดหน่อยเนื้อหามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันไม่ใช่การท่องจำขนาดนั้นมันคือความเข้าใจและจุด point สำคัญที่เขาจะวัดเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่จุดถ้าเกิดเราเข้าใจจุดพวกนั้นเนี่ยเราสามารถเก็บคะแนนในวิชาชีวะได้สูงมากเทียบกับการที่น้องต้องไปนั่งจำสูตรหรือว่านั่งเข้าใจวิชายากๆอย่างเคมีฟิสิกส์เนี่ยพี่ว่าวิชาชีวะเนี่ยมันสำคัญเพราะมันช่วยเก็บคะแนนวิชาวิทย์ให้น้องได้
สำหรับพี่ฮิมเนี่ยคิดว่าอะไรเป็นปัญหาในการเรียนชีวะสำหรับน้องมต้นครับ
อ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าวิชาชีวะเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่มันต้องท่องจำกับส่วนที่มันต้องเข้าใจคราวนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าวิชาชีวะเนี่ยมีปัญหามากเพราะมันต้องท่องจำเยอะถูกป่ะมันต้องท่องจำเยอะแต่จริงๆแล้วน้องอาจจะมองผิดนิดนึงก็คือมันมีส่วนของการเข้าใจด้วยและความเข้าใจเนี่ยเป็นตัวนำมาสู่การที่จะทำให้เราสามารถท่องจำมันได้ดังนั้นสิ่งที่น้องจะขาดอยู่นิดนึงก็คือวิธีการที่น้องท่องจำอ่าเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบมีวิธีการท่องจำที่มันต่างกันบางคนจำเป็นภาพบางคนจำเป็นตัวอักษรถูกป่ะมันก็ต่างกันแล้วดังนั้นน้องก็ต้องพยายามปรับวิธีการท่องจำของน้องให้เหมาะกับตัวของน้องเองเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันดังนั้นพี่ฝากไว้ว่าหาวิธีการที่มันเหมาะกับตัวเราให้ได้แล้วก็ใช้มัน
บทไหนที่ยากที่สุดในชีวะครับ
อ่า ใช้คำว่ายากอาจจะ อาจจะพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบทที่รู้สึกว่ามันไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันบ่อยๆพี่รู้สึกว่าบทนี้น่าจะเป็นบทที่ยากสำหรับพี่นะก็คืออย่างเช่นบทพืชนะน้องบทพืชอย่างเช่นบทสัตว์นะน้องบทสัตว์บทพวกร่างกายมนุษย์เนี่ยเราพบในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วถูกป่ะเรามีหัวใจเรามีปอดเรามีกระเพาะอาหารพวกนี้เราสามารถปรับกับชีวิตประจำวันของเราได้แต่บทเรื่องพืชนะน้องพืชเราคงไม่ได้ต้องไปรู้ว่าพืชมันมีท่อลำเลียงอะไรมันมีเนื้อเยื่อยังไงถูกป่ะ พี่เลยรู้สึกว่าบทพืชเนี่ยเป็นบทที่ยากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอในชีวิตประจำวันเรานั่นเอง
อยากจะรู้สไตล์การสอนพี่ฮิมในคอร์สนี้หน่อยครับ
เอาสไตล์การสอนแบบภาพรวมกันแล้วกันภาพรวมเนี่ยพี่ก็จะมีสอนเนื้อหาก่อนแล้วก็ทำโจทย์แบบ basic เลยอ่ะสอนเนื้อหาแล้วก็ทำโจทย์แต่ว่าสอนเนื้อหาของพี่เนี่ยจะมีเพิ่มเติมนิดนึงก็คือสำหรับพี่นะการที่เราจะสามารถท่องจำอะไรได้เนี่ยเราต้องเจอมันบ่อยๆดังนั้นตอนสอนเนื้อหาของพี่เนี่ยพี่จะย้ำแล้วย้ำอีกย้ำมันสิบรอบน้องจนกว่าน้องจะท่องจำได้ดังนั้นถ้าเกิดน้องฟังพี่ตลอดระหว่างการเรียนเนี่ยมีสมาธิตลอดน้องก็จะจำได้แบบแม่นเลยเพราะว่าพี่จะย้ำบ่อยๆมากนี่คือสไตล์การสอนของพี่
คอร์สนี้จะช่วยน้องๆในการสอบเข้ายังไงครับพี่ฮิม
อ่าคอร์สนี้นะครับคอร์สนี้พี่ก็จะสอนเนื้อหาครอบคลุมทั้งหมดและที่มันจะออกข้อสอบมต้นของน้องได้แต่ว่าเนื้อหาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอหรอกเพราะว่าตอนที่น้องเรียนเนื้อหาเนี่ยน้องเข้าใจในห้องเรียนถูกปะแต่ว่าถ้าเกิดน้องกลับไปอ่านทบทวนเนี่ยน้องก็ต้องมีชีตที่มันทำไว้ให้น้องอ่านสรุปได้อย่างดีดังนั้นชีตของพี่เนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือชีตพี่เนี่ยจะจัดเรียงไว้ให้น้องสามารถกลับไปอ่านทบทวนได้แบบสวยงามและน้องก็จะมีกำลังใจที่อยากจะอ่านทบทวนชีตของพี่
สุดท้ายแล้วพี่ฮิมมีอะไรจะฝากบอกน้องๆไหมครับ
พี่ก็จะยกคำคมของพี่แล้วกันก็คือความพยายามเนี่ยมันไม่เคยทำร้ายใครน้องการที่น้องพยายามอ่านพยายามท่องไปเรื่อยๆเนี่ยถึงแม้ว่าน้องจะจำตอนนั้นไม่ได้นะแต่พี่เชื่อว่ามันต้องจำได้แค่บางจุดถูกป่ะบางจุดที่น้องท่องมาเนี่ยน้องก็สามารถจำได้น้องก็ปะติดปะต่อแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดจนถึงจุดที่น้องพยายามมากพอปุ๊บน้องก็จำเนื้อหาทั้งหมดได้ดังนั้นน้องอย่าทิ้งความพยายามไปโอเคพยายามอ่านเข้าไปเยอะๆวิชาชีวะเนี่ยมันเน้นการย้ำการย้ำการอ่านทวนขอให้ทุกคนโชคดี